นี่คู่แรกฮะน้องเวกซูจิวมีเกี้ยวกับฝนหลวงสิทธิ์ป่าโชใช่ไหมเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เอาเอาไปยืนยืนยืนก่อนยืนก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบไป เอาเอาเลยพี่ถ่ายเลย
ตั้งการเนี่ย
กาดตลอหน่อย อ่านี่ปุ๊บเดี๋ยวเพิ่ง มองกล้องมองกล้องหน่อยปุ๊บดูเนื้อตัวนิดนึงอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้หนุ่ม
เอาเอา ให้กระจายก็ถ่ายนะ เอา อ่าน้องเวกน้องเวกผ่านแล้วไม่ใช่เหรอ น้องเวกผ่านแล้วใช่ไหมไอ้นู้นเอาไปรถรถจุดห้าใช่ไหมเอาไปรถก่อนไปมานี่ก่อนมาเอาเอาคนผ่านก่อนเอาแนะนำตัวก่อนตื่นยัง
สวัสดีครับ
ตื่นเลยนะโอเค ยังไงซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ซูจีว่ามีเกียวครับ
วันนี้มากี่คนสองคนเลยเหรอ มากับใครมากับไปซีกัสเหรอ ซ้อมอยู่ที่เดียวกันกี่วันรอบนี้ ซ้อมกี่วัน
ซ้อมประมาณสองเดือนแล้วครับ
เดือนหนึ่งเหรอไอ้นี่ไอ้นี่ซีกัสเป็นพี่เหรอโอ้โหหน้าตามัน ผิวพรรณไม่เหมือนกันนะนุ่นจะดูดีขาวกว่านะเราดำนะ อายุเท่าไหร่ปีนี้
อายุสิบสี่ย่างสิบห้าครับ
อายุสิบสี่ย่างสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆเป็นไง
สี่สิบสี่สิบสี่สี่ห้าครับ
เคยชกไหมคู่ชกไหม
ไม่ครับ
เราประเภทไหนในมวยอะ
ได้หมดเลยครับ
ครบเครื่องฝีมือเข่าได้ทั้งหมด ลูกลูกเก่งของเราอะไร
เข่าครับ
เข่าแล้วคู่ต่อสู้มีอะไรน่ากลัวไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่ต้องดูคลิปวัดกันไปเลยวันนี้นะอ้าว ผลงานสองไฟต์ชกมาที่ไหนมั่ง
ชกที่อตกนะครับ
เป็นไง
แพ้ไฟหนึ่ง
แล้วก็
ชนะไฟหนึ่งครับ
ล่าสุดนี่คือชนะ
แพ้ครับ
แพ้ก่อนหน้านั้นชนะอ่าร้อยร้อยประมาณนี้ร้อยหนึ่งร้อยสองนี่เหรอ อ่าเมื่อเช้ามาเหยียบแต่ชั่งเป็นไงเป๊ะเลย ผ่านฉลุย อ่าเป็นคนจังหวัด
สกลนครครับ
สกลนครนะเอาฝากแฟนคลับหน่อยวันนี้ติดตามช่องแรกคู่แรกด้วยมีเงินทุนการศึกษาเลยเนี่ย
ฝากคนสกลนครเชียร์ด้วยนะครับ
อ่าเต็มที่อ่ายกมือไหว้สมาชิกทางบ้านก่อนอ่าโอเคโชคดีได้เหรอ
รถใหม่
หลวง
มันไม่นี่หรอกเพราะมันมันมันไม่กระพริบ
ไม่กระพริบ
อ่ามันไม่กระพริบไม่ได้หรอกต้องให้มันถ้ามันกระพริบ
เดี๋ยวยัง รีดทองมัน
ไม่ไหวแล้ว
มันเจ็บหย่อง
ฮัลโหล
เขาเขาตูดแล้วมันเยี่ยว
นี่เหลืออยู่
จุดหนึ่ง
จุดหนึ่งนะโอ้โหมันทำไม ทรมาน
สั่งนี่นี่สั่งสะพาน
นี่ครับ
จุดหนึ่ง
ฝนหลวงครับ เหลือจุดบึ้งนะฮะ
จุดหนึ่ง
มันไม่กระพริบ
ไม่กระพริบ
มันเยี่ยวเนี่ย
ไปอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ขึ้นมาอีกทีอ่ะขึ้นอีกทีอ่ะ
ก่อน
ขึ้นทีก่อนทีเอาเอาหายใจหายใจออกไปลึกๆเช็ดดีๆอ่ะ
เช็ดไหมเช็ดดีๆอ่ะ
เช็ด
จะได้
เต็มที่หมดแล้ว
ผมก็อยากให้
ที่แล้วแค่นี้เลย
มันเด็ด
มันหมดแล้ว
หมดแล้วรีดเลือดไม่มีแล้ว
เดี๋ยวพี่ทองเขาใจดีเป็นลมพอแล้ว
พี่พูดดิเขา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 บอกว่าให้แปดโมงนู่น
อืม
พูดมาเป็นธรรม
กติกากติกา
ถ้าแปดโมงไม่ได้ก็ว่ากันอีกครึ่งชั่วโมง
เอาเอาแล้วไปเอาขึ้นอีกทีนึง
เดี๋ยวจะเย็นลูกพี่ใหญ่
เลย
เอาขึ้น
อ่ะ
หายใจลึก
เออหายใจออกไปอยู่ลงไป เอออ่ะ
ชีวิตนักมวย
ไม่กระพริบมา
มันไม่กระพริบมันจุดหนึ่ง
จุดหนึ่ง
ถ้ามันกระพริบหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
นี่ประมาณนี้เหลืออยู่จุดหนึ่งครับ
ไอ้ครึ่งชั่วโมงไปไว้ถ้าจะมึงแปดโมงอ่ะเดี๋ยวก็คุยกันได้
ไหวไหมเนี่ย
ฝืนหน่อยฝืนหน่อย
ไม่อยู่
ผมผมพูดดีอ่ะ
ไม่ไหวสภาพ
จุดหนึ่ง
หมดเหงื่อแล้ว
รถรถสุดๆแล้วเนี่ยรถสุดๆแล้ว ทีมงานใช่ไหม นี่คือรถครั้งแรกเคยรถครั้งแรกใช่ไหมหรือมันหนืด ถ้ารถบ่อยๆไม่ได้อ่ะคุยนิดนึงฝากทางบ้านนะเป็นไงวันนี้รถ รถเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ <laughs> เหนื่อยเลยอยู่ไปไปเก็บตัวอยู่ไหนที่ที่ต่างจังหวัดเหรอ
ที่ค่าย
ค่ายที่ไหน
สระแก้ว
สระแก้วนี่มาชกกรุงเทพครั้งแรกไหม ก็ใครประกบนี่ก็ถูกคู่ก็เห็นเห็นเนื้อตัวเขายังเมื่อกี้ รูปร่างเนื้อตัวสูสีนะแต่มันอยู่ที่ว่าตรงน้ำหนักเนี่ยมันจะฟื้นหรือเปล่าพอมวยชกคู่แรกด้วยบ่ายโมง ขอให้แล้วมั้งโอเคฝากแฟนคลับติดตามกันหน่อยวันนี้
ฝากติดตามนะครับ
โอเคฝนหลวงนะฮะสวัสดีครับโอเคไปไปกินน้ำเลย ไปไปไปเนี่ย
ไปใส่กางเกงขาสั้นไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้ไปวิ่งวิ่ง
อ่านี่เขาให้วิ่งลดลด ลดลดจุดหนึ่งไม่ต้องลดนะพี่ทอนนะโหดไปไหมร้อยยี่สิบรอบเนี่ย
หน้าห้องน้ำไปตรงผู้หญิง
ตรงที่เรานั่นแหละลูกไป
ไปตรงที่เราทำงาน
ร้อยยี่สิบรอบให้กินน้ำวิ่งเลย
ขอบคุณพี่ครับ
เออคือนี่ก็จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งพี่ทอนแกใจดีแกตลอดแกก็อยู่ตรงเนี้ยแต่แกไม่อยู่เนี่ยน่าจะผ่านไปแล้วอ่ะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคนะครับก็ถือว่าไม่ไม่ต้องลดนะฮะไม่ต้องลดจุดหนึ่งก็นิดหน่อยจุดหนึ่งเองนะจุดหนึ่งก็ถือว่า หมดละ เด็กไม่เคยลดเด็กไม่เคยลดประมาณนี้โอเคนะก็ ประมาณนี้ นี่ไปแป๊บเดียวกินกินวิ่งไปเลยไม่ใช่ซีเรียสแล้วล่ะกินเดี๋ยวก็ฟื้นแล้วนี่เวลาเหลือเฟือนะยังมีเวลาได้พักผ่อนนะ มีเวลาได้พักผ่อนนะเดี๋ยวสิบสิบโมงครึ่งต้องเข้านี่แล้ว
สองสามสี่ให้ได้ยี่สิบก็ได้จบไป
โอเคครับ